สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายปีเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับหอย สิเอิ้นว่าจั่งใดดีล่ะ เพราะว่ายายปีก็บ่ฮู้จักชื่อหอยเนาะ พอดีได้กินช่วงปีใหม่ติดใจ ก็เลยเอามาเฮ็ดคลิปลงให้ทุกคนได้หิวนำเนาะ ได้อยากกินนำ คล้ายๆ หอยสัง ทรงหอยสัง แต่ว่าบ่แม่นหอยสัง บ่แม่นหอยสังจ้ะ <laughs> ยายปีเอิ้นหอยตัวดำ <laughs> คือหอยสังทุกคน แต่ว่ากินแล้วรสชาติ หอมกรอบอร่อย มาแซ่บๆ ยายปี ตอนแรกยายปีว่า โอ้ย กินได้บ่น้อ ผู้เฒ่ากินหอยเนาะ เบิ่งหัวเขาตัวหนึ่งทุกคน คล้ายๆ บักหอยเลีย อันตรงที่ตอนเวลาเขาแกะอะ เพราะว่าหัวเขาเนาะ มันสิมาสวมอยู่หม่องนี้นำ เหลียวเบิ่งคือ โอ้ย บ่แม่นสิมีแต่เปลือกเด้ พอแกะออกมา เนื้อหลาย หัวใหญ่ โอ้ แซ่บ น้ำจิ้มก็เผ็ดแฮง ถึงสิกรอบปานใดกะเนาะทุกคน ผู้เฒ่าเคี้ยวหอย ผู้เฒ่าเฮ็ดคลิป โอ้ จะแซ่บ <laughs> เอาอีกแล้วยายปีเฮ็ดน้ำจิ้มเผ็ดเกินไป ยายปีลวกหอยไว้โดนแล้วทุกคน จนว่าหัวมันเริ่มแห้งแล้ว สิออกแข็งนิดนึง เพราะว่าย่างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ โอ้ย เผ็ดแฮง แต่แซ่บอีหลีจ้ะ หอยนี่แซ่บอีหลี ยายปีติดใจ เพราะหอยมันออกหวาน แต่ยายปีเฮ็ดเผ็ดเกินไปน้ำจิ้ม พลาดอีกแล้ว เรื่องน้ำจิ้ม มือหนัก ยามจับเฮ็ดหยังแต่ละอย่าง เนี่ย คันบ่โดนลมบ่โดนหยัง เฮาลวกมาใหม่สิอ่อนไปนำกันทุกคน แซ่บ เอาตากพัดลมไว้โดนแล้ว สิมีหนึบๆ แหน่จักหน่อย แต่เนื้อหวาน มื้อวานถ่ายเฮ็ดคลิปแล้วคลิปหายทุกคน <coughs> เลยบ่ได้ลง โอ้ย เผ็ด <coughs> แซ่บอีหลีเด้อจ้ะ อันนี้ยายปีเอามาบ่เคิ่งในถ้วย <laughs> เฮ็ดน้ำจิ้ม ลืมปริมาณเจ้าของอีกละ โอ้ย การันตีว่าแซ่บอีหลี ปะสิเห็นว่ายายปีกินแป๊บเดียว เลือกหอยกินพร้อม บ่แม่น <laughs> ยายปีเผ็ดแฮง เฮ็ดน้ำจิ้ม เฮ็ดน้ำจิ้มเอาเจ้าของไปบ่รอดอีกแล้ว ยายปีสิบอกรสชาติ เพราะว่าหอยเขาสินุ่มหอม สิมีคล้ายหอยนาเฮาตรงหัวที่เฮาแกะโดนแล้ว มันสิเริ่มแห้ง <laughs> โอ้ย ยายปีเผ็ดคักเผ็ดแน่พี่น้อง เฮ็ดคลิปทรมานเจ้าของอีกแล้ว สิกรุบกรุบ เผ็ด โอ้ย เผ็ดแฮงพี่น้อง พอลวกออกมา แกะออกมา ได้หลายคัก นี่ยายปีแบ่งออกมาซื่อๆ จ้ะ โอ้ย <laughs> ฮู้ว่าเจ้าของสิบ่ไหวตอนซิมน้ำจิ้มแล้ว เผ็ด ของแก้เผ็ดก็บ่เอามาพี่น้อง หอยสิมีแต่แค่อยู่น้ำก้อย คลิปยายปีเผ็ดหลายไปบ่รอด แต่การันตีว่าแซ่บ หอยก็แซ่บ <coughs> น้ำจิ้มเผ็ดเกินไป แต่รสชาติได้จ้ะ เผ็ดแฮง เผ็ดหลายยายปีก็สิขอจบคลิปนี้ส่ำนี้ แต่ว่าการันตีได้ว่า หอยแซ่บหอมอร่อย น้ำจิ้มก็แซ่บแฮงหลาย แต่เฮ็ดน้ำจิ้มเผ็ดคักโพด ยายปีก็เลยสิขอลา <laughs> คลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายปีนำนี่เด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า โอ้ย เผ็ดแฮงหลายพี่น้อง